อืมถอยจากไม่ไม่ไม่อีกพร้อมกันเลยทุกสิ่ง อย่างพร้อมกันเลย
Đồng thứ đồng
มันจะได้ล้างตัวเขาอยู่ซ้อนนิ่งซ้อนเฉยซ้อนธรรมดาซ้อนไม่ธรรมดา
không bình
ตัวเขาอยู่ซ้อนธรรมชาติตัวเขาอยู่ซ้อนสรรพสิ่งเนี่ย
ở chồng vào mọi thứ,
เขาเรียกว่ามันเป็นตัณหา ซ้อนอุปทานซ้อนทั้งนั้น
nó gọi là ảo tưởng dính mắc chồng vào đấy.
ตัวหลงอยู่ พร้อมกันเลยพร้อม กัน
Đồng thời đồng thời cùng nhau,
ทุกอย่างพร้อมกัน
mọi thứ đồng thời đi.
อย่าอยู่แค่ไม่ แต่ถอยจากไม่อีกทุกอย่างพร้อมกันเลย
Đừng giới hạn mọi thứ đồng
อยู่แค่ไม่อยู่แค่นิ่งอยู่แค่เฉยเนี่ยมันแช่เท่านั้นแหละ
thờ ơ với còn
จะไปอยู่แค่ไม่มันก็แช่กับไม่อยู่แค่นิ่งก็แช่กับนิ่งอีก
tìm giới hạn
ไปอยู่แค่เฉยมันก็แช่กับเฉยอีกนะ
giới hạn là thờ ơ thì chìm,
เฉินจิ้นผู้เฉินจิ้นไม่ไม่แช่ไม่ดีนะ
không chìm không.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่บอกแล้วบอกอีก
Không không nói
เออจะไปอยู่แค่ไม่ไม่ไม่ได้ยังไงเรา
sao mà đi giới hạn là không
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ก็บอกแล้วบอกอีก
không
นี่เหมือนเนี่ยมันคลายทิ้งคลาย
nó giải tỏa bỏ
คลายทิ้งคลายเอง
giải tỏa bỏ chính giải tỏa,
ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเอง
chính
อืมไม่ก็ทิ้งตัวไม่เอง
cái không
ก็บอกแล้วบอกอีกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ย
với không
มันมันไม่มันทิ้งไม่เอง
không bỏ không
คลายทิ้งคลายเองไม่เอามันก็ทิ้งตัวไม่เอาเอง
bỏ không lấy bỏ chính cái
ทุกอย่างทุกอย่างนี่ <laughs>
mọi thứ.
ทิ้งตัวทิ้งเอง
Bỏ chính cái bỏ.
เออ ไม่
Let go of the letting go
อยาก ไม่เอาตัวไม่เอาเอง
Tôi không lấy chính cái
from not grasping the non-grasping.
ไม่เอาตัวไม่เอาเอง
Not
không lấy chính cái
ทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเอง
grasping the non-grasping.
bỏ chính cái bỏ.
Let go of the letting go.
นี่เดี๋ยวมันจะล้างตัวออฟไซด์หมด เลย
Bây giờ nó là lời
ทิ้งตัวทิ้งเอง
Stop
นี่เออ
chính cái bỏ.
and clear, clear all the outside
ไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอา เองเลย
Không lấy thì không lấy chính cái không lấy.
of pushing forward, trying, not grasping the non-grasping.
ขนาดไปอยู่แค่ไหม้มันก็ยังออฟไซด์อยู่ เลย
Không lấy vào ngoài.
You stay
เออ
with mind.
ถอยจากไหม้ไม่ไหม้อีก
Từ không hay không
That is still
เออ
không chứ.
outside. So step back from mind not
ไปอยู่แค่ ไหม้มันก็แช่ไหม้ไม่อยู่แค่ไม่ไหม้มันก็
Không thì tìm không,
You stay with mind.
bỏ không
ไม่ไหม้เลย
từ không không.
You drowning
ยังออฟไซด์อยู่เลย
in that state. You
Vẫn còn ngoài đời.
ขนาดนิ่งก็ยัง
stay with not mind.
ออฟไซด์อยู่เลย
Ngay cả tĩnh lặng cũng
Drown
เอออะไรนี่นิ่ง
còn ngoài đời.
ไปอยู่แค่
Vẫn còn cái gì trong tĩnh lặng,
นิ่งมันก็แช่นิ่งไปอยู่แค่เฉย
cái nào tĩnh lặng thì tìm tĩnh lặng,
outside.
มันก็แค่
cái nào là
It's not about staying
มันก็แช่เฉยแหละแล้วติด สภาวะธรรมไง
stillness, but indifference to
tính tại chính xác.
a certain mind state.
ถอยยังไม่ไม่ไหม้อีก
So step
Lùi từ không hay không không
นะ
back from both mind and not mind.
tiếp.
ถอยก็ถอยจากตัวถอย เองแหละไม่ใช่อะไรในถอย
Step back
ไม่ถอย
Không phải cái gì trong lùi không lùi.
from stepping back.
ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ ไหม้แหละมันไม่ใช่อะไรใน
Không thì lùi từ không hay không không, không phải cái gì trong không.
ไม่ไม่ไหม้ เดี๋ยวมันจะล้าง ตัว
With mind and not mind, you
Cái gì
เสลอให้หมด
step back from both mind and not mind.
รู้จักตัวเสลอ ไหม
There is nothing
ตัวออฟ ไซด์
in that mind or not mind.
แต่ละวันก็ต้องมีภาษาที่มันแบบกระตุ้น
Dissolve, dissolve any outside.
Cái ngoài
เออ
riêng
อะไรในอะไรนี่ก็ต้องเสลอ
Still have something to do with something.
ถอยก็ถอยจากตัวถอยเองอีกเนี่ย
You are in the way
chính cái mình
of poking your nose.
ถอยล้างตัวถอยเอง
lùi từ
Step back,
ถอยทิ้ง
chính cái mình,
then dissolve that stepping
ตัวถอย เอง
lùi bỏ chính cái mình.
back.